เราจะพูดถึงวิปัสสนาอีกนิดหนึ่งเอามาเขียนไว้ว่าเรียนวิปัสสนา เพิ่งมีมาต่อภายหลัง ไม่เคยฟังในบาลีที่ตถา ไม่แยกเป็นคันธวิปัสสนา มีแต่ว่า ตั้งหน้าบำเพ็ญธรรม เพราะทนอยู่ไม่ได้ในกองทุกข์ จึงได้ลุก จากเรือนอยู่ สู่เนกขัม จัดชีวิตเหมาะแท้แก่กิจกรรมเพื่อกระทำให้แจ้งแห่งนิพพาน ในบัดนี้มีสำนักวิปัสสนาเกิดขึ้นมาเป็นพิเศษเขตสถาน ดูเอาจริง ยิ่งกว่าทั้งพุทธกาล ขอให้ท่านจริงดีมีปัสสนา นี่คำว่าทำวิปัสสนานี่มันเพิ่งมีเพิ่งพูดเพิ่งใช้ ทั้งพุทธกาลใช้คำอย่างอื่น แม้ว่าจะมีคำว่าวิปัสสนาก็ท่านหมายถึงการดูแล้วเห็น เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาดูแล้วเห็น ดูลงไปสิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ใช่มาสอนด้วยวิธีคำนวณอย่างในโรงเรียนที่สอนกันอยู่อย่างนั้นเหตุผลอย่างนี้เหตุผลอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นอนิจจัง เพราะนั้นมันจะเป็นทุกขังนี่มันเป็นเรื่องคำนวณไม่ใช่ดูแล้วเห็น นั้นขอให้ มีการเรียนวิปัสสนา ชนิดที่ว่าดูลงไปจริงๆแล้วก็เห็น ให้สมกับคำว่าวิปัสสนา ทั้งหมดนี้มันก็เป็นเรื่องล่อตามเคย อาตมาไม่กลัวบาป ที่จะไปล่อ เพราะว่าการล่อนี่มันเป็นการบอกให้ดู ตามที่มันเป็นอยู่จริง การล่อนี่ไม่บาป การล่อนี่เป็นการล่ออย่างวิธีที่ สหายผู้หวังดีจะล่อ ไม่ได้มุ่งจะประจานใครอย่างที่รัชกาลที่หกท่านได้ เขียนไว้เป็นคำกลอนมีใจความว่าอย่างนั้น ล่ออย่างเพื่อนผู้หวังดี ไม่ได้ล่อจะประจานให้ วินาศฉิบหายอะไร นี่การบำเพ็ญบุญ เนื่องในการล่ออายุนี่มันเป็นอย่างนี้ มันคงไปล่อเอาท่าน หลายๆคนก็ด้วย หรือไปล่อท่านทั้งหลายทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ด้วย มาจึงชวนว่าท่านทั้งหลายทุกคนก็หัดล่อกันเสียบ้าง ถ้ามามาทำบุญร่วมกันทำบุญล่ออายุแล้วทุกคน ช่วยหัดเป็นนักล่อกันเสียบ้าง ถ้าไม่ไม่เหมาะที่จะไปล่อใครก็ล่อตัวเอง ล่อตัวเองคือล่ออายุ ล่ออายุคือล่อทุกๆสิ่งที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องกันกับอายุของเรา นับตั้งแต่อ่อนแต่ออกคลอดมาจากท้องแม่มันดีๆอยู่ มันก็มาทำให้เป็นบ้าเสีย เต็มไปด้วยตัวกูเต็มไปด้วยของกูเต็มไปด้วยกิเลสอนุสัยมีอาสวะไหลนอง เป็นการกระทำที่เป็นไปเพื่อความทุกข์ทั้งตัวเองและผู้อื่น นี่คือการ บำเพ็ญบุญ ชนิดที่เรียกว่าล่ออายุ เนื่องในการล่ออายุ สำหรับอาตมา ที่จะพูดจา กันเป็น ตอนแรกของวันคือในตอนเช้า นี่เรียกว่าบรรยาย อย่างปราศัย ไม่ใช่ เทศนา ไม่ต้องพนมมือไหว้ก็ได้ ดูเถอะมันพูดบ้าบ้าบอบอไปตามเรื่องที่จะล้อ ไม่ใช่เทศนาไม่ต้องพนมมือไหว้ก็ได้ ถ้าไหว้ก็หมายความว่าเห็นด้วย จะเป็นนักล่อร่วมกับอาตมา คิดว่าอย่างนี้ ขอให้ทุกคนที่มานี้ ได้รับประโยชน์จากการมานี่คุ้มค่ากัน อาตมาก็จะไม่ต้องเป็นผู้ที่ทำให้คนอื่นขาดทุน ทำอะไรแล้วได้ผลไม่คุ้มค่า แล้วยมบาลเขาก็จะโกรธเขาก็จะไม่ให้ลูกสาว การบรรยายในตอนเช้านี่ก็พอสมควร แก่เวลาแล้วขอยุติการบรรยาย สำหรับอาตมาสำหรับตอนเช้านี้ไว้สักทีหนึ่งก่อนแล้วค่อยพูดกันตอนบ่ายและตอนค่ำ